ขอ เอาเทิงวัดวา ผู้น้ออารามกวาง ทั้งพระองค์ทรงเขา ให้มาเด้อเด้อลาแม่ยาย มางางางาเปิงบุญล้วนคันเมื่อนี่ มีให้ ใจ สูง ทั้งผู้รักษาบ้านนั้นรักษาเมืองเมื่อทุกอย่าง เท ว่าผู้อยู่สันป่าเทวดาอยู่เพื่อนนั้นไหนมาเยี่ยมมาเบิ่งเอา เมื่อนี้นางผู้น้อย มาขอเพิ่งเบิ่งเด้อใบบุญเด้อ ให้มี ผู้ มีบุญล้น สู่อันเด้อเจ้า ให้มี คนมา เอาใบบุญล้นเมื่อทุกอย่าง สาธุ
หูมึงเป็นอีหยัง
มันเล่นโทรศัพท์หลาย
ในน้องเรียน
จิตน้ำ กุศล การใบ บุญ ที่ได้ พอ คิดฮอดพ่อแม่เขา เสมอดาม จังใจ ทุกคนกลาง อยู่ผู้น้อย ให้ คนทรงเอา การกุศล นั้น สาธุเด้อ แม้นว่าไก่ และไก่ ในระหว่างจิตใจ ส่งใบบุญเด้นอ ให้ส่งถึง กันโต เจ้า แม่กูมาเพียนตั้ง
มันล่ำคนละอย่าง
ใบบุญ อยู่บ้านเพิ่น นั่นนั่นที่ก็ให้ได้ กุศลกวงสู่อัน แม่นมาเอ็ดอยู่ ให้ฮอด ใหญ่ผู้ สูงสัก
แม่ใหญ่มึงคือบ่มาไปเป่า
สา ธุเด้อ เถิงเจ้าที่เถิงเจ้าทานั้น บริวารทุกบ้านนั้น เฮือนกะดังเดิม ให้เพิ่นเวนอได้ บุญกุศลนั้นนั้นได้ หัวมา สาธุเด้อ ลูกนั้นสร้างดอกไม้ ตัวเจ้าให้คืนบานั้น อย่ามีความเจ็บไข้หวัดไอลูกให้สุขมา สาธุเด้อ คันสร้างเงินกันของให้ไหลเข้าบ้านนั้นเฮือนเจ้าให้ซุ่มเย็นนะ สร้างกินทานว่านั้นนั้น ให้มีแต่แง่กันผู้สนอน สร้างใบบุญให้มีงาน สู่อันนั้นในคืนนั้น ถึงว่าธรณีเข้ามา ดินเอ็ดนินดำน้ำก็สุมอมา
หาแนวทับที่ล่ะ นี่ปิดเหมือน
ให้เจ้าสุขอยู่